เหรอ อ๋อ ถึงว่ากล่องธรรมดาไม่แค่วันเดียว กล่องเหลือง อุ้ย โดนต่อย ฮะ เย็ดเปียด <laughs> เซเบอร์ <laughs> ไม่มี คุ้มเหรอ โอ้ยแต่กูไม่คุ้มแล้วกูโดนแล้ว เออ มึงคุ้มแล้วแหละ <laughs> ดีกว่ากูอีก เฮ้ยเอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โดนยับเลย ไม่ใช่ เล่นสนับเยอะชิบหายเลย ไม่แต่มีมีดยิงว่ะ โอ้ยโดนนำสิบตัว บ้าไปแล้ว เอาเอาเอา ไม่เห็นว่ะ
Chain Slugger.
เจอ เจอสนับ สนับเกลือต่อย <laughs>
Chain Slugger.
โอ้ เออเออทีมเรามีมีเซเบอร์ว่ะ เนี่ยหัวล้านหัวล้าน <laughs> โอ้ย โอ้ย ลายตา โอ้ย อยู่ที่หนึ่งได้ไงวะ กูควรไว้
Headshot. Chain Slugger.
โอ้ย ไลเซเบอร์ก็มา อืม เอ็มเจ็ดแม่ง เอาเอาเอา <laughs> สายยิง สายยิง ก็ โอ้ เฮ้ยอะไรวะ หลังติ๊ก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 
Chain Slugger.
เออ
Chain Slugger.
เฮ้ยจัวจัว งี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  อ้า อะไรวะ หัวล้านตายสายแต่สามเองเหรอ ตัวนี้ขอสักทีเถอะ โอ้ย โอ้โห <laughs> มีดเกรียน
Headshot.
เอ้ยได้แล้วจ้าโอ้ย
Chain headshot.
เอ้ย เอออ้าวอะไรวะเนี่ย เอา นี่แน่
Chain Slugger.
เดี๋ยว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  เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยแมวหัวล้าน
Fire in the hole!
นี่
Chain Slugger.
เออ วู้ โอ้เอา เกิดเร็วแท้ จึ๊ก จึ๊กจึ๊ก โอ้โห โคตรนัว โปรโปร เอ้ยเห็นไก่อ่ะกินไก่ดีกว่าเฮ้ย อุ้ยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนี่ปุ๊บนี่ มามามา ออกมา
Chain Slugger. Chain Slugger.
โอ้ย นัว นัวจนเค็ม จิ้มจิ้ม
Chain Slugger.
อีกตัวมันนี่เลย อ้าว อะไรเขาทำไงโอ้โห
Red team win.
ที่สอง